Traffic Channel TV Online.
โครงการมาตรการองค์กรความปลอดภัยทางถนนจังหวัดปทุมธานี เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ หอประชุมจงกลพรหมพิจิตร แกรนด์ฮอลล์ โรงเรียนประทุมวิไล ตำบลปากกรอก อำเภอเมืองปทุมธานี โดยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปทุมธานี นางสาวสุพิพร โมรา ด้วยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน โดยกรมปกครองและบรรเทาสาธารณภัยในจังหวัดดำเนินการขับเคลื่อนมาตรการขององค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนในระดับพื้นที่ โดยการกำหนดมาตรการขององค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนระดับจังหวัด ตามกรอบแนวทางการขับเคลื่อนและมาตรการขององค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนในระดับพื้นที่ พร้อมจัดทำสื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อประกาศให้บุคคลในส่วนราชการทราบถึงแนวทางการดำเนินการตามมาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนในส่วนของราชการ ดังนั้นสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปทุมธานี ในฐานะฝ่ายเลขานุการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดปทุมธานี ร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วน จึงได้จัดทำโครงการตามมาตรการขององค์กรความปลอดภัยทางถนนจังหวัดปทุมธานีขึ้น โดยมุ่งเน้นให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงาน เพื่อร่วมกันกำหนดมาตรการขององค์กรด้านความปลอดภัยทางถนน ภายในส่วนของราชการ จึงได้ดำเนินการจัดโครงการมาตรการองค์กรความปลอดภัยทางถนนของจังหวัดปทุมธานี กิจกรรมเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา คือพิธีเปิดโครงการมาตรการองค์กรความปลอดภัยทางถนนจังหวัดปทุมธานี พร้อมกับประกาศมาตรการขององค์กรความปลอดภัยทางถนนจังหวัดปทุมธานี แล้วเยี่ยมชมนิทรรศการจากเครือข่ายความปลอดภัยทางถนนจำนวน 10 หน่วยงาน ซึ่งประกอบด้วยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปทุมธานี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี ขนส่งจังหวัดปทุมธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 1 ปทุมธานี สำนักงานและคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัด บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด สาขาปทุมธานี มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง มูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดปทุมธานี โดยนายภาสกร บุญรักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในพิธี พร้อมกันนั้นได้มีการเสวนาประเด็น มาตรการองค์กรและทิศทางความปลอดภัยทางถนนของจังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีผู้เสวนาประกอบด้วย นางสาวสุพิพรโมรา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี ผู้แทนองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัด ซึ่งดำเนินรายการโดยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 1 ปทุมธานี
Traffic Channel TV Online.